พวกเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเราแสวงหาอะไร พวกเราแสวงหาเรื่องยังชีพของเรา เครื่องนุ่งห่ม อาหารที่อยู่ยารักษาโรคเนี่ยปัจจัยสี่เครื่องยังชีพของเรา ภิกขุก็เหมือนกัน จีวร บิณฑบาตเสนาสนะเภสัชแสวงหาไปแล้วที่สุดจบ แก่ เจ็บ ตาย แล้วเวลาคนแก่และ กำลังจะตาย อยากตายไหมโยม ไม่อยากตาย อยากเจ็บไหมไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย ไม่อยากตาย แต่ใครแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เราเรียนวิชาทางโลกมา มีใครสอนความไม่ตาย วิธีแก้ปัญหาความตาย ดังนั้นพระศาสดาของเรา หรือนักบวชทั้งหลายก็วิ่งแสวงหาสัจจะของจริง ธรรมชาติที่เป็นตัวเราจริง ๆ ว่าเอ๊ะเราจริง ๆ มันคือใคร เรามองหาเข้าไปว่าเราคือรูปกาย กายก็ต้องแก่เจ็บตายและไม่เป็นไปตามความต้องการของเรา สัตว์ทั้งหลายเนี่ยปรารถนาว่ารูปนี้อย่าแก่เลยทำได้ไหมโยมรูปนี้อย่าเจ็บเลย รูปนี้อย่าตายเลย เห็นไหมสิ่งเหล่านี้สัตว์ไม่ได้ตามความปรารถนานะ ขอเราจงประสบสิ่งอันเป็นที่ น่ารักใคร่น่าพอใจตลอดชีวิตทำได้ไหมโยมมีใครทำได้บ้าง เกิดมาเนี่ยได้รับความพอใจตลอดเลย ถึงเราจะปรารถนา ความทุกข์ตลอดก็ไม่ได้อีกอะมันก็มีสุขบ้าง เดี๋ยวมันก็มีทุกข์บ้าง มันเป็น ธรรมชาติ ธรรมชาตินี้เกิดจากอะไร สุขทุกข์เกิดจากอะไร พระศาสดาบอกว่า สุขทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้น ไม่มีเหตุปัจจัยแล้ว สุขทุกข์ไม่ได้มี สุขทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยอะไร พระศาสดาบอกว่า ผัสสะหรือสัมผัส ผู้ใดจะบัญญัติ ความสุขและความทุกข์โดยเว้นจากผัสสะ ทั้ง6ที่เรามีเนี่ย เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้